สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงรายปีนะคะสำหรับชาวลัคนาหรือราศีสิงห์นะคะ ประจำปี 2024 หรือ 2567 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 นะคะ กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarot by Luktan เลยนะคะ ในช่วง นี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คงต้องขอ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่คุณมีความสุขนะคะ ขอให้คุณมีความ สบายใจสบายกายนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความราบรื่นนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีเนาะก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ ดวงปีนี้นะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะเช็ค energy โดยรวมกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ Energy โดยรวมนะคะของชาวราศีสิงห์ในปีนี้เป็นปีที่คุณอาจจะต้องวางแผนในระยะไกลค่ะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย Six of Pentacles ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเป็นอะไรช่วงที่แบบลงทุนลงแรงอะไรไปเยอะ แต่ว่าผลลัพธ์อาจจะยังไม่ปรากฏนะคะ ปีนี้มีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ มี choice เข้ามาเยอะค่ะ Seven of Cups เนี่ยมันเหมือนเราเองอะค่ะ อาจจะมีความเจ้าโปรเจกต์นะคะ เป็นคนที่อาจจะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าฝันนะคะ มันอาจจะเป็นจริงได้ยากนะ ถ้าเราไม่ได้โฟกัสกับมันจริงๆค่ะ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ขอให้เราลงมือทำ ขอให้เรา ลองเลือกค่ะ ถ้าวันนี้คุณแบบมันอยู่ในอากาศเนี่ย มันแบบนึกอะไรไม่ออกเนี่ย อยากให้ลองเขียนออกมานะคะ ลองแบบวางแผนดีๆว่าทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะ เรียง priority เข้ามาให้ดีนะคะ ตัวของไพ่ที่เป็นตัวของ Page of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณอยากลองทำนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ดีในการลงมือทำนะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการที่แบบต้องค่อยๆเคลียร์อุปสรรคปัญหาไปนะคะ แต่คิดว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันเหมือนกับเราก็จะเจออุปสรรคปัญหา แต่ตัวของ Three of Wands ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ตรงกลางนะคะ แต่เลยมองเห็นว่านะคะ มันเป็นจังหวะที่คุณนะคะ จะวางแผนระยะไกล หรือว่ามีการวางเป้าหมายในชีวิตนะคะ คุณจะวางแผน career path ของตัวเองเนาะว่าปลายทางของชีวิตของคุณต้องการไปทางไหนค่ะ สิ่งที่ท่านเห็นนะคะ ก็คือคุณจะมีภาวะในการเป็นผู้นำนะคะ มีภาวะมี passion กับเรื่องของงานของคุณนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เข้ามานะคะ ตันคิดว่าปีนี้ไม่ใช่ปีที่ง่ายนะคะ ไม่ได้ผ่านมาง่ายนะ แต่ว่ามันมีอุปสรรค มีปัญหา มีคู่แข่งเข้ามาเนาะ แต่ strength ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าตัวคุณน่ะ มันเอาอยู่ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหายังไงก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้ใช้ความรู้ความสามารถ passion ของคุณนะคะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆนะคะ สิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะคือตัวของ Wheel of Fortune ที่ขึ้นมาค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ปีนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อุปสรรคปัญหามาเพื่อหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ปีนี้อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครรอคอยการลงหลักปักฐานนะคะ ลงในเรื่องของการทำงานอะไรใหม่ๆ หรือมีโอกาสเลื่อนขึ้นเป็นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสในการแบบเป็นผู้นำนะคะ ใครรอคอยการสมัครงานในช่วงของปีนี้จะมีโอกาสที่มีการโปรโมทนะคะ มีโอกาสที่แบบว่ามีภาวะในการเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ ปัญหาเข้ามาพร้อมๆกันค่ะแต่สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเรียน priority ในการทำงานเนาะ ในส่วนของความรักเนี่ย หมายความว่าคนโสดก็อาจจะมี choice เข้ามาหลากหลายนะคะ แต่ว่าคุณเองอาจจะหรือคนที่คุณชอบอะค่ะ คุณเขาก็จะมีคนคุยเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าถามว่าใครที่มีโอกาสที่จะมาเป็นคนรักของเรานะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือธาตุลมเมถุนกันกุมมีโอกาสที่จะเป็น คนที่อายุมากกว่านะคะ หรือคนธาตุลมเนี่ยก็มีโอกาสที่เป็นอายุน้อยกว่าด้วยก็ได้นะคะ คนราศีสิงห์จะโดดเด่นเนาะและราศีธนูนะคะ ปีนี้ค่อนข้างโดดเด่นตรงนี้นะคะ แต่ว่าลักษณะของคนที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนเข้ามาหลายคน หรือว่ามีลักษณะของ choice ที่เข้ามาขอให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางของคุณนะกับเขาอะค่ะว่ามันตรงกันไหมนะคะ มี passion ต่อกันหรือเปล่า มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะ ก็แต่รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่คุณจะรู้จักการที่แบบ เรียนรู้ในการที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณอาจจะต้องรู้จักการเสียสละการให้อภัยนะคะ อาจจะมีเขาเองหรือคุณเองค่ะอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนงานเยอะหรือว่ามีอุปสรรคปัญหามีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ทุกอย่างเคลียร์ได้ด้วยการพัฒนาการพูดคุยนะคะ passion ที่มีตรงกันแล้วก็การคุยกันแบบผู้ใหญ่นะคะไพ่ที่ขึ้นมาเนาะจริงๆเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดี แต่ว่าสิ่งที่ตาเห็นที่มันซ้ำกันขึ้นมาเนาะคือ King of Swords แล้วก็ Queen of ตัวของ Page of Swords เนาะ มันเหมือนเราอะค่ะจะสิ่งที่สำหรับคนที่มีคู่เนาะ ดาบอะค่ะเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความฉลาด แต่ถ้าเราใช้ความฉลาดกับในเรื่องของความรักบางทีมันเหมือนแข็งมันทื่อคือถ้าเราเอาตรงๆอะความรักค่ะบางทีมันอาจจะต้องใช้ความหวานกันบ้างนะคะ ถ้าเราตรงเราแรงหรือว่าเราพูดจาไม่คิดนะคะ หรือเป็นเด็กดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ความสัมพันธ์มีความ toxic ได้ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าปลายทางของเรายังมีเขาอยู่และเขาก็ยังมีเราอยู่ในชีวิตนะคะ ขอให้ปรับขอให้จูนนะคะ ไพ่บอกให้มองไปถึงปลายทางร่วมกัน แล้วก็พัฒนา ความรักความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี จริงๆคุณเอาอยู่ในทุกสถานการณ์นะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าใครจะพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ว่าแต่ยังไม่เห็นถึง ภาวะที่จะเป็นลักษณะของถึงขั้นมือที่3หรืออะไรอย่างนี้นะแต่มันเป็นลักษณะของมีคนที่เข้ามาพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์แปลว่าอะไรคะแปลว่าคนของเรานี่น่าจะดีเนาะหรือว่าเราเองก็อาจจะเป็นคนฮอตก็ได้นะคะ <laughs> มองในแง่ดีไว้นะคะในมุมของตาเนี่ยตามองว่าความสัมพันธ์ในปีนี้ มันแบบ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ดีราบรื่น 100% นะคะแต่อาจจะมีแบบหงุดหงิดบ้างหรือว่าขาดการดูแลเอาใจใส่งอนกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะปลายทางของคุณกับเขายังไปด้วยกันได้ดีอยู่ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยากให้ ระวังเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลการที่เรารับผิดชอบอะไรที่มากขึ้นนะคะก็อาจจะต้องระวังความเครียดนะคะอาการปวดหัวอาการไมเกรนนะคะออฟฟิศซินโดรมนะคะถ้าเราทำ นั่งอยู่ที่เดิมนานๆค่ะมันมีโอกาสที่ถ้ามันผิดที่ผิดทางผิด posture อย่างเงี้ยเนาะมันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ เรื่องของ สุขภาพในเรื่องของการนั่งนานๆเนี่ยปวดหลังปวดตัวได้นะคะ ในส่วนของ ดวงรายเดือนรายปีเนาะก็ energy โดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจาะรายเดือนกันเนาะว่า12เดือนต่อไปนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะถ้าดูในส่วนของรายเดือนค่ะของชาวราศี สิงห์เนาะแต่มองว่าในช่วงของราศีสิงห์เนี่ย เดือนของมกราคมค่ะเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสนะคะมีคนที่มาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะหรือนะคะคุณเองอาจจะเจอคนผู้ใหญ่ใจดีคนที่มอบโอกาสให้กับคุณหรือว่าเป็นเพื่อนอายุที่แบบไล่เลี่ยกันเนี่ยให้โอกาสคุณก็เป็นไปได้ค่ะเขาคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหยิบยื่นความรักหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณได้ค่ะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงภาวะที่ครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวบางคนอาจจะหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานหรือว่ามีเวลาในการที่แบบไปงานแต่งหรือในอีกมุมนึงค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณมีความสุขมากๆได้อยู่กับครอบครัวนะคะเดือนมีนาจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตอาจจะมีงานรุมเร้านะคะปัญหารุมเร้าอยู่นะคะแต่มันคลี่คลายได้ด้วย passion ของคุณด้วยการที่คุณเรียน priority นะคะอะไรทำก่อนอะไรทำหลังนะคะค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะถัดไปนะคะเรื่องของเดือนเมษายนค่ะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่า ในเรื่องของความรักนะคะความสัมพันธ์นะคะหรือว่าในเรื่องของการที่แบบมีผู้ใหญ่หนุนนำนะคะเดือนนี้จะค่อนข้างโดดเด่นค่ะมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เข้ามานะคะหรือในอีกมุมนึงค่ะคุณเองอาจจะเป็นคนคนนั้นคนที่ให้โอกาสกับคนอื่นจะเป็นเจ้านายสาย support จะเป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นนะคะไพ่ Queen of Cups เนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีแต่ว่าคนใจดีอะค่ะก็ต้องระวังอีกอย่างคือคนเอาเปรียบเนาะอย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราได้นะคะถัดไปค่ะเรื่องของ เดือนพฤษภาคมนะคะอาจจะมีภาวะที่เครียดวิตกกังวลได้ง่ายนะคะพยายาม release เรื่องของความเครียดออกไปในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะอาจจะมีการอาการนอนไม่หลับหรือว่าความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะคะถัดไปค่ะเดือนมิถุนายนนะคะจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะให้คุณได้ลงมือลงแรงทำค่ะส่วนเดือนของกรกฎาคมนะคะการงานของคุณจะมีการขยับขยายไปในทางที่ดีนะคะเดือนสิงหางานจะรุ่งพุ่งแรงระวังหักโหมมากเกินไปนะคะดูมีความต่อเนื่องเนาะมันเหมือนกับอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างค่ะบางคนเนี่ยมันเหมือนแบบเราไม่ได้สิ่งที่ Ten of Wands ขึ้นมาเนาะมันบ่งบอกว่าเราอาจจะแบกเยอะเกินไป สิ่งที่ควรจะทำจริงๆแล้วค่ะคือการกระจายงานให้กับคนอื่นคนรอบข้างให้กลับมาแบบมาช่วยเหลือเรานะคะมีทีมก็ใช้ทีมได้นะคะถัดไปค่ะเดือน กันยานะคะเป็นThe Star เนาะ The Star มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่มีความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะชีวิตของคุณจะมีการปรับสมดุลกันมากขึ้นเนาะหนักได้ก็มีพักได้เช่นเดียวกันค่ะถัดไปนะคะ King of Wands ขึ้นมาในเดือนตุลาคมค่ะคุณจะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะแสดงศักยภาพนะคะ passion ของคุณการวางแผนของคุณจะออกดอกออกผลที่ดีนะคะมี passion แรงมากๆนะคะมี energy มีไฟในการทำงานนะคะค่อนข้างสูงมีภาวะในการผู้นำสูงค่ะส่วนเดือนพฤศจิกายนนะคะเงินจะเข้า เป็นจังหวะที่แบบเงินปังมากครอบครัวดีมากนะคะมีโอกาสได้รับมรดกมีโอกาสที่แบบเงินมีเงินก้อนเข้ามานะคะหรือมีโชคลาภนะคะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะส่วนเดือนธันวาคมค่ะ King of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่ามีโอกาสในการที่ได้เป็นผู้นำนะคะแต่ว่า King of Swords เนี่ยข้อดีคือการตัดสินใจจะดีโดดเด่นนะคะแต่ข้อเสียนะคะคำพูดการมีที่เรามีอำนาจนะคะดาบของเราอาจจะไปบาดคนอื่นได้ฉะนั้นค่ะการที่เราขึ้นที่สูงเนาะยิ่งสูงอะค่ะก็ยิ่งต้องมีความนอบน้อมเข้ามา เขาเรียกว่ามาประกอบกันก็จะทำให้เราเป็นคนน่ารักเนาะคือถ้า King of Swords เนี่ยในเรื่องของการงานการตัดสินใจดีค่ะแต่ถ้าเราพูดตรงพูดแรงหรือเราดุมากเกินไปในผลเสียของมันนะคะมันก็จะทำให้คนที่แบบอยู่รอบข้างอาจจะไม่กล้าเสนอความคิดเห็นหรือว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะแสดงออกในด้านของพวกนั้นนะคะถัดไปนะคะเป็นเรื่องของคำแนะนำนะคะหยิบไพ่มาให้เนาะว่า ในช่วงของปีนี้เนี่ย 2567 นี้หรือ 2024 เนี้ยค่ะแต่ละเรื่องเนาะมันเหมือนเราควรจะแนะนำคำแนะนำจากไพ่แล้วกันค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะในเรื่องของการงานค่ะสำหรับในช่วงของปีนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคือคุณจะต้องตัดสินใจคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะใช้ภาวะที่แบบเป็นผู้นำในการตัดสินใจค่ะอุปสรรคปัญหาเข้ามาแน่นอนนะคะ Seven of Wands ยังตามหลอกหลอนกันอยู่นะคะ Seven of Wands เนี่ยยังมีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกกลุ้มใจแต่คุณจะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นแต่รู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจคุณจะเป็นผู้นำคุณจะเป็น leader นะคะและการที่คุณนะคะใช้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมาทำให้คุณมีความโดดเด่นนะคะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะมันจะออกดอกออกผลได้ดี แล้วก็แต่สิ่งที่ไพ่บอกนะคะคุณจะเกิดความสงสัยว่าแบบที่ทำมันดีหรือยัง แต่ว่าถ้า confirm ออกมานะคะ The Sun ขึ้นมาแปลว่าโดดเด่นนะคะSeven of Wands เนี่ยขึ้นมาเนี่ยแปลว่าในเรื่องงานเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราอะทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ มันมาออกดอกออกผล ฉะนั้นอยากให้มั่นใจในสิ่งที่ทำตัดสินใจว่าแบบว่า คุณจะเจอคู่แข่งที่แบบคุณอาจจะรู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกกลุ้มใจกับสิ่งที่คุณทำอยู่ว่ามันแบบเอ๊ะมันทำได้หรือเปล่าหรือว่าคู่แข่งเยอะนะคะ อยากให้คุณมั่นใจในศักยภาพนะคะ หรือว่าความสามารถของตัวเอง ถ้าคุณไม่มั่นใจนะคะ คุณอยากปันแนะนำว่า The Hermit ขึ้นมาค่ะ คุณลองหาคนที่อายุมากกว่าคุณเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ ให้ guideline นำทางของคุณไปค่ะ แล้วคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์เรื่องของการงานของคุณได้อย่างแน่นอน อยากให้มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันจะไม่สูญเปล่านะคะ สิ่งที่คุณทำจะออกดอกผลในวันหนึ่งอย่างดีที่สุดและอยากให้มั่นใจในตัวเอง วันที่คุณมั่นใจในตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ ผลงานของคุณจะออกมาได้ดีนะคะ ไม่ต้องลังเลสงสัยในเรื่องของ ความแบบสิ่งที่เราทำไปเลย ถ้าเราทุ่มเต็มที่ลงมืออย่างเต็มที่มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราในที่สุดนะคะ ถัดไปค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย สิ่งที่ชาวราศีสิงห์จะต้องเรียนรู้ในของปีนี้นะคะไพ่แนะนำให้คุณนะคะ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธค่ะ การเงินนะคะ มันมีคนมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นเงินให้คุณนะคะ แต่ว่าคุณเลือกได้ว่าจะรับหรือไม่รับนะคะ บางคนเนี่ยถามว่าทำไมไพ่มันบอกว่าไม่ให้รับเงินล่ะคะพี่ตาล แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะหลายครั้งอะค่ะ เราจะเจอว่าคนที่ได้รับไพ่ใบนี้บางครั้งมันเหมือนกับมีคนมา offer งานใหม่หรือได้เงินที่มากกว่า แต่ว่าบางครั้งค่ะการที่แบบว่าได้อะไรบางอย่างมันทำให้เราสูญเสียบางอย่างได้ หรือในบางครั้งอะค่ะ มีคนมาชวนแบบทำงานคนยิ่งคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนาะบางครั้งคุณต้องเลือกค่ะว่าคุณจะรับงานไหนเพราะเวลาของเรามีจำกัดเนาะสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ คือคุณจะต้องเลือกที่จะปฏิเสธนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ตัดออกไปเลยค่ะ อะไรที่เรามองเห็นว่าแบบ มันไม่ถูกต้องหรือการใช้เงินแบบนี้ การวางแผนการเงินแบบนี้คือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือว่าเราคิดว่าเอ้ยคนนั้นชวนแบบไปเที่ยว คนนั้นชวนแบบไปช้อปปิ้งคนนู้นไปชวนไปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือซื้อของแบรนด์เนมอะไรต่างๆเนี่ย คุณเลือกปฏิเสธได้นะคะ คุณจะต้องมี passion ของตัวเองเนาะปีนี้เป็นปีที่เงินจะงอกจะเงยนะคะ ธุรกิจจะค่อนข้างดีนะคะสำคัญก็คือว่า สิ่งที่ทำมาค่ะ มันจะออกดอกออกผลนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือให้เอาไปต่อยอดลงทุนนะคะ ให้ลงทุนกับความรู้นะคะ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ การเงินที่เข้ามาสิ่งที่ดีมากๆคือคุณจะมีสติมาประกอบนะคะใช้สติประกอบแล้วก็อย่าแบบลังเลสงสัยว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมัน เราสิ่งที่เราทำมันอาจจะดูแบบขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้หรือบางครั้งแบบอ่ะถ้าในมุมของตาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับเอ๊ะเพื่อนแบบออกรถเนี่ยค่ะหรือว่าแบบเอ้ยคนนั้นออกรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมีรถอยู่แล้วนะแต่ว่าเรามีรถไฟฟ้าปีนี้เราอาจจะแบบเอ๊ะยังไม่ออกมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเอาเงินไปลงทุนก่อนแต่ว่าคือบางครั้งอะค่ะมันทำให้คุณสงสัยว่าเอ๊ะมันคิดถูกหรือเปล่านะคะในความหมายนี้อะค่ะปีนี้มันจะเป็นปีแห่งการที่เราเลือกที่จะปฏิเสธของบางอย่างเพื่อเก็บเป็นทรัพย์สินเพื่อเอาไปลงทุนเพื่อเอาไปต่อยอดนะคะแล้วมันจะเป็นพื้นฐานที่ดีกับคุณในอนาคตฉะนั้นนะคะเลือกปฏิเสธอันที่ไม่ใช่สำหรับชีวิตของคุณออกไปแล้วก็เลิกที่จะสงสัยในตัวเองค่ะเอาไปเงินไปลงทุนจะดีกว่านะคะถัดไปนะคะเรื่องของความรักสำหรับคนโสดค่ะปีนี้เนี่ย energy ของ ความรักอะค่ะเข้ามาค่อนข้าง มีนะคุณเองอาจจะเจอสายเปย์สายที่ support คุณได้เลยอะค่ะเขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเนาะแต่สิ่งที่ไพ่บอกนะคะมี Seven of Swords ขึ้นมาสำหรับคนโสดแล้วในปัจจุบันนี้เนาะมันเป็นลักษณะของคนคุยกันเยอะอะค่ะฉะนั้นแปลว่าปีนี้คนโสดยังต้องระวังนะคะเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียวและเราก็อาจจะไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวด้วยเช่นกันนะคะสิ่งสำคัญที่ไพ่แนะนำคุณนะคะคุณจะต้องเลือกคนที่มี energy ที่เหมือนกันมีทั้ง give ทั้ง take ไม่มา take benefit กับคุณอย่างเดียวใครที่ทำให้คุณต้อยต่ำด้อยค่าใครที่แบบว่าไม่ให้ความสำคัญกับคุณหรือมีความเอ๊ะอะไรสักนิดหนึ่งสิ่งนั้นนะคะมันจะต้องทำให้คุณจะต้องเลือกที่จะ ตัดเขาทิ้งหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบ คุณต้องหาคนที่เท่ากันเท่านั้นน่ะคนที่แบบสามารถดูแลคุณได้แต่ว่าอยากให้เช็คดีๆด้วยเพราะว่า Seven of Swords เนาะอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีเป็นรักซ้อนหรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วฉะนั้นเช็คให้ดีๆนะคะก่อนที่แบบจะลงลึกไปในความสัมพันธ์เนี่ยอยากให้เห็นคุณค่าของตัวเองอย่าด้อยค่าตัวเองค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะมีความรักที่ดีได้แล้วก็คุณมีค่าคู่ควรกับสิ่งที่ คนที่พร้อมมากนะคะถ้าแบบใครที่มาแบบว่าให้โอกาสแบบแต่ว่ามีคนอื่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องเลือกค่ะอาจารย์ว่าสุดท้ายแล้วชาวราศีสิงห์จะเลือกตัวเองนะคะจะเลือกคนที่เหมาะสมสำหรับเราได้แต่ว่าคืออยากให้รีเช็คดีๆเพราะว่า Seven of Swords เนี่ยบางทีเขามาหลอกเรานะบางครั้งเนี่ยวันที่แบบยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์นะคะมันก็ยังถอนตัวได้แต่ว่าถ้ามันเข้าไปในความสัมพันธ์แล้วบางทีแบบถอนตัวได้ยากเนาะฉะนั้น recheck ดีๆแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเยอะๆค่ะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเอ๊ะแบบเราเนี่ยจะมีแฟนหรือเปล่าเนี่ยค่ะอยากให้เชื่อมันไปเลยว่าคนที่ศีลเสมอกันคนที่ดูแลเราได้มันมีอยู่ในโลกนี้นะคะสำหรับคนเกิดราศีสิงห์นะถัดไปค่ะเรื่องของคนที่มีคู่ ไพ่ออกมาแรงมากนะคะเรื่องของคนมีคู่เนี่ยค่ะคนที่ใช่จะยังอยู่ต่อแต่ถ้าคนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตอันนี้ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะคะ Tower ขึ้นมาค่ะจะมีเรื่องที่สะสมมีเรื่องที่หมักหมมมีเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาที่คุณไม่ได้แก้ไขค่ะและจะมีโอกาสในการอกหักเสียใจเกิดขึ้นได้นะคะบางทีเนี่ยด้วยไพ่ที่มันเป็นในตัวของพื้นดวงในปีนี้ค่ะถึงในเรื่องของ เขาเรียกว่ามือที่3อะไรเงี้ยมันไม่ได้ขึ้นเนาะแต่มันมาขึ้นตรงเนี้ย Three of Swords มันเป็นภาวะอกหักเสียใจแต่ตารู้สึกถึงการระเบิดลงอะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาหรือว่าคำพูดที่มันทิ่มแทงใจต่างๆที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมีโอกาสที่จะแบบพังลงได้นะคะแต่ด้วยใบสุดท้ายเป็น The Hierophant นะคะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะรู้สึกว่าปีนี้ความรักอ่ะมันมีโอกาสมี passion ขยับขยายได้สิ่งที่ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีได้คือการที่แบบเห็นในแบบเขาเรียกว่าที่ผ่านมาค่ะผลลัพธ์คือการให้คุณค่าของกันและกันมันเป็นยังไงช่วงของ ปีนี้อยากให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องของแบบ อารมณ์เสียวีแตกตีแตกนะคะหรือคำพูดที่เอาไปเสียดแทงอารมณ์มันทำให้ energy ของความรักอะค่ะไม่ดีได้นะคะ Two of Wands ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่า แต่รู้สึกว่ามันจะมีความพังมีความแบบแยกกันได้นะคะสุดท้ายแต่คุณก็ยังรอคอยซึ่งกันและกันและใบสุดท้ายเนี่ยเป็น The Hierophant คนที่ใช่จะมีโอกาสในการกลับมาค่ะ Tower ที่ขึ้นมาเนี่ยมองว่า อาจจะเป็นระเบิดลงเนาะหรือว่าถ้าใครที่ไม่ใช่เรื่องมันก็จะแดงหรือใครที่แบบมีปัญหาอะไรค่ะมันก็จะเกิด ความที่แบบต้องห่างกันไปก่อนแล้วก็การรอคอยนะคะเราอาจจะให้เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะศีลธรรมต่างๆเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาดีได้อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาเคลียร์นะปีนี้เนาะแต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าการดูดวงครั้งนี้ค่ะมันเป็น general reading ฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทุกคนคะแฟนฉันจะต้องมี กิ๊กค่ะจะต้องแบบมีเรื่องเสียใจอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า ถ้าเรามีปัญหาเราอย่าลืมคือ เราดูดวงล่วงหน้าถ้าเรารู้สึกว่าประเด็นปัญหาเล็กๆๆๆๆคำพูดต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ระเบิดลงได้ค่ะทำไมเราไม่รู้จักแก้ไขกันก่อนที่แบบ ปรับเรื่องของการสื่อสารเห็นใจกันมากขึ้นเห็นมองไปถึงปลายทางในชีวิตของเราอะค่ะว่าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ ในบางกรณีถ้าสมมุติเราแก้ไขกันก่อนนะคะก็พูดจารักษาน้ำใจนะคะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเราอะค่ะ ไปในทิศทางที่ได้ให้ที่ดีได้นะคะไม่ต้องเจอเรื่องของ Tower Moment ตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นกำลังใจทุกคนนะถัดไปนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะสิ่งที่ปีนี้นะคะ ให้แนะนำคือต้องแบ่งเวลามาดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองบ้างนะคะทานน้ำให้มากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยคุยสครับขึ้นมาบางคนอาจจะมีภาวะในการตั้งครรภ์นะคะก็อาจจะต้องดูแล take care self care ให้ดีมากขึ้นนะคะสำหรับปีนี้ค่ะในส่วนของ energy โดยรวมนะคะสิ่งที่ไพ่บอกกับชาวราศีสิงห์ในปีนี้ค่ะความสำเร็จของคุณมีโอกาสนะคะความสำเร็จอาจจะมาช้าแต่มันจะมาชัวร์ค่ะคุณเองอาจจะทะเลาะกับตัวเองหรือว่ามีคนที่มีความคิดเห็น เขาเรียกว่าขัดแย้งกับคุณหรือเห็นไม่เห็นด้วยอย่างที่บอกเนาะแบบว่าซื้อบ้านดีซื้อรถไฟฟ้าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะความคิดเห็นของคนอื่น หรือการตีกับตัวเองอาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่อยากให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางโฟกัสในสิ่งที่คุณรัก เลือกงานที่คุณรักค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณขยับขยายความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี ปีนี้จะมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ ขอให้ปรับ balance ของร่างกาย ขอให้ปรับ ชีวิตมีความหวังนะคะ เห็นดาวเห็นโอกาสในชีวิต ให้มันมีความสุขอะค่ะ อยู่กับทุกวันแล้วก็มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกับตัวเอง สิ่งที่ไพ่บอกก็คือระวังทะเลาะกับตัวเอง อยากให้โฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางความสำเร็จของเรา goal ของเราอยู่ตรงไหน สิ่งที่เราชอบอยู่ตรงไหนนะคะ passion ของเราอยู่ตรงไหน ความมั่นคงของเราคืออะไรนะคะ อยู่บนความหวังอยู่กับ ความตั้งใจของเรา ปีนี้ปรับ balance ในชีวิตให้ดีและชีวิตของคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สิ่งเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ